สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 18 ตุลาคม 2564 สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำสดใสทีเดียวปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบเกือบ 1 เดือนขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญ 1,800 ดอลลาร์นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเป็นผลจากที่อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาเร่งตัวสูงขึ้นแล้วก็มีการสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้แล้วก็กังวลว่าจะกระทบกับเศรษฐกิจ โดยที่สหรัฐอเมริกาประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกันยายนเพิ่มขึ้น 0.4% เมื่อเทียบปลายเดือนแล้วก็เพิ่มขึ้น 5.4% เมื่อเทียบปลายปี แต่ว่าวันพฤหัสทองคำก็มีปัจจัยลบเข้ามาหลังจากที่สหรัฐเปิดเผยตัวเลขจำนวนผู้ขอสกัดว่างงานตัวเลขเนี่ยลดลงต่ำกว่า 300,000 รายเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในเดือนมีนาคมปีที่แล้ว วันศุกร์ทองคำเจอแรงเทขายอย่างหนัก เป็นผลจากที่สหรัฐอเมริกาประกาศยอดค้าปลีกเดือนกันยายนแข็งแกร่งเกินคาดนะคะตัวเลขเพิ่มขึ้น 0.7% สวนทางกับที่ตลาดประเมินว่าจะลดลง 0.2% ส่วนกองทุน SPR Gold Trust ขายทองคำออกมา 4.9 ตันในสัปดาห์ก่อน ราคาทองคำสปอตปิดตลาดวันศุกร์ 1,766 ดอลลาร์ลดลงไป 28 ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองแท่งของสมาคม วันเสาร์ 28,050 บาทลดลง 100 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะแนะนำอ่อนตัวลงมาเข้าซื้อได้เพราะว่าก็เห็นว่าราคาทองคำก็น่าที่จะ ปรับตัวขึ้นได้นะคะคือเทคนิคอาจจะดูไม่ดีหลังจากที่ราคาทองคำไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้านสำคัญ 1,800 ดอลลาร์ขึ้นไปได้ก็เลยเกิดสัญญาณของการย่อตัวลงทางด้านเทคนิคแต่ก็มองว่าเป็นการย่อตัวลงนะคะปรับฐานเพื่อที่จะขึ้นได้ต่อ แนวต้าน 1,780 ดอลลาร์แล้วก็แนวต้านสำคัญ 1,800 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับ 1,760 ดอลลาร์แล้วก็ 1,750 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งแนวรับ 27,900 บาท 27,750 บาทแนวต้าน 28,150 บาท 28,400 บาท กลยุทธ์การลงทุนนะคะย่อตัวลงมาเข้าซื้อจุดเข้าซื้อ 1,760 ดอลลาร์จุดขายขาดทุน 1,750 ดอลลาร์ขายทำกำไรที่ 1,780 แล้วก็ 1,800 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวันศุกร์ กลับมาอ่อนค่าลง 29 สตางค์นะคะแต่โดยรวมทั้งสัปดาห์เนี่ยแข็งค่าขึ้น 23 สตางค์นะคะซึ่งก็เป็นผลจากที่ เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาที่นายกรัฐมนตรีประกาศที่จะเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วก็คาดหวังว่าเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นหลังจากที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะเงินบาทสะท้อนว่าแข็งค่าขึ้นตามแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจ ทิศทางเงินบาทวันนี้มองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 33.2 ถึง 33.5 เงินดอลลาร์วันศุกร์อ่อนค่าลงนักลงทุนขายดอลลาร์ที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยจากที่ยอดค้าปลีกของอเมริกาออกมาแข็งแกร่งเกินคาด เงินบาทแนวรับ 33.2 แล้วก็แนวต้าน 33.50 บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ